ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ກ່ອນຈະອອກໄປວຽກເນາະ ก็อยากจะมาให้กำลังใจทุกๆคนที่กำลังลงมือเฮ็ดตามความฝันหรือกำลังจะสร้างฝันที่งดงาม จะมาให้ข้อคิดที่แบบว่าเราต้องได้นำมาใช้เพื่อจะให้เราเติมไฟและมีกำลังใจเดินไปตามความฝันของเราง่ายๆ มื้อนี้เลยเนาะ สามารถใช้ได้ กับข้อทำอิดกันเลยว่า มื้อหนึ่งถ้าเราเริ่มจะเฮ็ดความฝันของเราแล้ว เราต้องยอมรับข้อนี้ก็คือว่าจะบ่มีไผที่ว่าจะเห็นดีนำเรา จะมีคนที่ต่อต้านแล้วก็เว้าจั่งซั้นจั่งซี้เฮ็ดบ่ได้ดอก มันบ่เหมาะ มันบ่เข้ากับเรา แต่อย่าลืมว่าทุกสิ่งที่กระทบเข้ามานั่น เขาเจ้าอิงตามประสบการณ์ของเขาเจ้า เขาเจ้าอิงตามที่เขาเจ้าเฮ็ดบ่ได้แล้วเขาเจ้ามาบอกเรา ฉะนั้นอย่าไปฟังให้ฟังเสียงของหัวใจ เพราะว่าหยัง การแสดงความคิดเห็นเนาะ ถ้าว่าเป็นพลังบวกให้รับเอา เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้เรามีพลัง แต่ถ้าสิ่งใดที่เฮ็ดให้เราหมดพลังอย่าไปให้ความสำคัญ เพราะว่าหยัง การคอมเมนต์หรือการเว้าที่ที่มันแบบไผทุกคนก็สามารถออกความคิดเห็นได้ที่มันเป็นคำเว้าที่บ่มีราคานะ ไผก็เฮ็ดได้บ่ต้องไปให้ความสำคัญเนาะ ให้ความสำคัญกับหัวใจและเป้าหมายความมักฮักของเราที่ว่าเราต้องการอยากจะเฮ็ดหยังแท้ๆ แม่นให้เราเล็งใส่เป้าแล้วก็ต้องยอมรับในข้อนี้ที่จันสุดาเว้าก็คือว่าจะบ่มีคนเห็นดี จะมีคนต่อต้าน และจะมีคนที่ให้พลังงานลบๆจากเขาและผู้ที่จะเว้านั่นก็บ่แม่นไผไกล เป็นคนใกล้ชิดอ้อมข้างกันเรา หรือว่าคนที่บ่เห็นดีอันนั้นให้ปล่อยให้เสียงนั้นไป เราเฮ็ดซะก่อนเนาะ ลงมือซะก่อน เดินไปตามความฝันของเรา และข้อที่สองก็คือเราต้องยอมรับให้ได้ว่าจะมีทั้งคำเว้าที่เยาะเย้ยเสียดสี หรือเว้าง่ายๆว่าจะเป็นคำเว้าที่แบบว่าเฮ็ดให้เรานอกจากที่ว่าเขาเจ้าจะต่อต้านบ่เห็นดีแล้วเนาะ เขาเจ้าจะเยาะเย้ย เขาเจ้าจะหัวขวัญ จะหัวขวัญความฝันของเราเนาะ แน่นอนเพราะว่าเราฝันมันยิ่งใหญ่เนาะ และก็แน่นอนว่ามันบ่ปรากฏผลเป็นจริงเทื่อในตอนนี้คนก็จะหัวขวัญจะเยาะเย้ย และก็สิถามเบิ่งเขาว่าสิเฮ็ดได้ฮอดมื้อใดน้อ สิไปฮอดไสน้อ สิไหวบ่ อิหยังประมาณนี้จั่งซั้นเนาะ แต่อย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือจันสุดาเว้าว่าเขาเจ้าจะตัดสินมาจากความคิดของเขาเจ้าเอง อันสิ่งที่เขาเจ้าแสดงออกมานั่นบ่ได้ถ่ายทอดความเป็นตัวของเรา เพราะว่าเรานี่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่นั่นเองเนาะ สิ่งที่เขาเจ้าออกมาเขาเจ้าถ่ายทอดจากความรู้ประสบการณ์ของโตของเขาเจ้าเอง ฉะนั้นแล้วขอให้ฟังเพียงแต่พางผ่านถ้าว่ามันเป็นคำเว้าที่บ่สร้างสรรค์หรือเฮ็ดให้เราหมดพลังงานอย่าเอาไปใส่ใจ ตั้งต่อปฏิบัติลงมือเฮ็ดในความฝันของเจ้าต่อไป แล้วก็เฮ็ดซ้ำๆเฮ็ดเรื่อยๆพร้อมทั้งเรียนรู้พัฒนาเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียนรู้แล้วก็มาพัฒนาตนเองโดยอิงใส่ความดีความถูกต้องหรือเว้าง่ายๆว่าเราเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ที่มันบ่ได้ไปเฮ็ดให้ไผเดือดร้อน และเฮ็ดให้เรามีความสุขและเป็นความฝันของเราและเป็นตัวของเราเอง เต็มที่เลย ข้อสุดท้ายนั่นเองเนาะ หลังจากที่เราบอกว่าถ้ามีจะมีคนต่อต้านบ่เห็นดี ข้อที่สองเขาเจ้าจะหัวเยาะเย้ยเขาเจ้าจะแบบดูถูกเราประมาณนั้น หรืออาจจะเฮ็ดแนวใดให้เราสูญเสียพลังงานเนาะ และข้อสุดท้ายนี่ก็คือ หลังจากผ่านสองข้อแล้วเนาะ ถ้าเราอยากไปสู่ความฝัน ข้อสุดท้ายก็คือ หลังจากนั้นก็เจ้าจะแสดงความยินดีนำหรือเห็นดีนำ เพราะว่าหยัง เฮาผ่านมาสองข้อแล้ว แล้วมื้อหนึ่งมันปรากฏผลเป็นจริง และมื้อหนึ่งเฮาเฮ็ดได้ไปตามที่เฮามุ่งมั่นปรารถนา ทุกคนก็จะเข้ามาบอกว่าดีใจนำเด้อ แสดงความยินดีนำ อันนี้เป็นกฎสัจธรรมแบบง่ายๆเลยว่า หนึ่ง ต่อต้านบ่เห็นดี อันที่สองจะหัวเยาะเย้ยเฮ็ดให้เสียพลังงาน และอันที่สามจะแสดงความยินดี และอยากมีอยากเป็นอยากเฮ็ดได้คือเฮา ขอให้กำลังใจทุกๆคนสำหรับใครที่มีความฝันเนาะ เอาไปใส่ว่าให้เป็นกฎหลักเลยในการสร้างฝันว่ายอมรับสามข้อนี้ได้ง่ายๆ ถ้าท่านยอมรับได้ง่ายๆแล้วท่านจะสบายและมื้อหนึ่งความฝันก็จะปรากฏอยู่ที่ต่อหน้าท่าน ต่างแค่ว่าจะช้าหรือไว และก็อย่าลืมความเพียรพยายามเฮ็ดเสมอต้นเสมอปลายนั่นเองเนาะ ให้ความฝันให้กลายมาเป็นความจริงด้วยการลงมือเฮ็ด จังได๋มื้อนี้ก็มอบให้ไว้เป็นความรู้คู่ความสุขนั่นเองเนาะ เราจะต้องรวยๆๆนำกัน และที่สำคัญต้องอย่าลืมพัฒนาตนเอง เฮ็ดได้เฮารวยความรู้คู่สุขความสุขแล้วก็อยู่นำเฮาไปตลอดเลย